แล้วตอนนี้เราก็มาถึง
ครับผม
ญี่ปุ่นแล้ว
ยังรอบนี้ครับเราจะไปญี่ปุ่นกัน10 วันด้วยกันเดินทางกับสกู๊ต
แป๊บนึงมันได้บัตรคืนมาด้วยเหรอพี่
เกินนี่
เดี๋ยวมานะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ GoWentGo นะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามากันที่ประเทศญี่ปุ่นโตเกียวนั่นเองรอบนี้เรามากันแค่2ชีวิตคือผมกับแมทก็มาถึงนะครับลงสถานีนาริตะผมเลือกวิธีการเข้าเมืองในการซื้อตั๋วรถไฟด่วน Next NEX ซื้อเป็นตั๋วไปกลับปกติเนี่ยถ้าซื้อขาไปอย่างเดียวเนี่ยจะประมาณ 2,900 เยน 3,000 เยนประมาณเนี้ยแต่ถ้าซื้อไปกลับเนี่ย 4,000 เยนนะครับนี่ก็จะนั่งไปลงที่ชินจูกุเลยเพราะว่าเราพักที่ชินจูกุนั่นเอง นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวรถไฟด่วนเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่ากับทริปที่มีชื่อว่าโตเกียวเรียวสัตว์ครับผม มาถึงแล้วนะครับที่ชินจูกุนั่นเอง 11 องศาหนาวเฮียๆครับการแต่งกายของเราถือว่าไม่ถูกต้องทำให้ร่างกายผมอบอุ่นกว่านี้ ดีที่วันนี้ผมเอาหมวกหมอยแพมมาด้วย ไม่แก้หน่อยเหรอ สังเกตได้จากเขาแต่งตัวนะครับผ้ามันคอเสื้อเขาจะเป็นเสื้อหนาๆ
ในขณะที่เรา
ครับเป็นเสื้อออกกำลังกายโง่ โง่ที่นี้ไม่ได้ยี่ห้อเสื้อผ้านะครับแต่เป็นคนใส่
มาโดนแดด
ไม่เคยรู้สึกว่าอยากโดนแดดขนาดนี้มาก่อน นี่เราอยู่ร้านซูชิตรงข้ามโรงแรม สิ่งที่เรารอคอยก็คือใช่ครับ มันคือปลาแซลมอนครับ200 เยน อร่อยอยู่ หยิบมาสั่งเราค่อยทำมันจะอร่อยกว่ามั้ง Thank you นะครับนี่เราขึ้นมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ
ขนาดกระทัดรัด แต่ modern มาก โอ้คีย์การ์ดเป็นกระดาษเหรอ โอ้เป็นอ่างอาบน้ำ นี่คือ วิวข้างนอกห้องเราก็อดซิลล่าอยู่
เฮ้ยก็สินะ นี่คือชินจูกุในเวลา 1:20 นะครับชินจูกุเนี่ยของกินเยอะ คนนี้กำลังดังมากนะครับชื่อมิคุยูเอะ
รู้ได้ไงพี่
รู้ว่ากูเคยดูหนัง
หนังโลง
AV นี่แหละ ที่นี่นะครับเราจะเข้าไปกินกันชื่อร้านว่าอิโซมารุไซเซนใช่ป่าวะ Two people จำได้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยอร่อย
เป็นออเดอร์บอก
ใช่ นี่จะเป็นแบบ อาหารญี่ปุ่นแท้ๆ แม้ไม่ทาอะไรเลย นี่นะครับควันพวยพุ่ง อร่อยว่ะ อันนี้มันปูของเรา
ยังไม่สุก
ยัง ร้านนี้ครับอร่อยทุกอัน
ยังปุดๆอยู่
นี่คือมันปูมันเป็นปูมิโซะเราก็เริ่มจากการเอาหอยไปจุ่ม มันปูแล้วแดก ไอ้เหี้ยเว้ย อร่อยสัสๆบอกเลย ไม่ตอแหลด้วย
อร่อยจริง
ไม่ใช่ acting อิ่มแล้วอร่อยพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับนี่เป็นเช้าวันที่2อันนี้จะไปอุเอโนะปาร์คเพราะว่าเราชิคๆคูลๆครับก็จะต้องไปแถวนั้นเด็กแนวเข้าไปกัน โอ้โหนี่โอ้ยนี่ขนาดเท่าของจริงไหมเนี่ย กินข้าวก่อนจริงๆโรงแรมมี breakfast ให้ด้วยนะ ไอแมทไม่ตื่นไงเนี่ยอันนี้แบบกินแบบรีบๆเราได้ยืนกินกันใช่ไหมแล้วก็รีบรีบกินรีบไป นี่คือสไตล์ Japanese style โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่อุเอโนะปาร์คนะครับเวลามาเที่ยวนะครับเราก็สามารถซื้อพวกการ์ดแบบนี้ได้ข้อดีคือมันจะถูกกว่าแล้วก็สะดวกรูดๆอย่างเดียวไม่ต้องมาคอยซื้อทีละสถานีนะครับ1,000 กว่าบาทตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่อุเอโนะปาร์ค ก็คือลงสถานีอุเอโนะเลยที่นี่จะเป็นเหมือนแบบสวนขนาดใหญ่นะครับนี่อ่านเอาเป็นแบบจุดชมซากุระที่สวยมากตรงนี้ก็จะมีวัดด้วยแล้วก็มีสวนสัตว์อุเอโนะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วยพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่วันนี้ผมจะเข้าไปคือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ นกที่นี่นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันอ้วนนะครับอ้วนทุกตัวเพราะว่า ตะกะ <laughs> ไหนซื้อขนมปังมาให้มันแดกบ้างดีกว่า โอ้โหนี่โอ้ยนี่ขนาดเท่าของจริงไหมเนี่ย บ้าแล้ว นะครับแค่ข้างหน้า ตั๋วนะฮะมีตั้งแต่ ไอ้ทุยไดโนเสาร์จนถึงบักไดโนเสาร์ล้านปีก็มารวมอยู่ที่นี่กันด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาไปดู สุดยอดแน่นอนคุณผู้ชม นี่เป็นเรื่องของโมเมนตัมที่ชอบที่สุดก็คือว่าไม่มีภาษาอังกฤษอธิบายให้กูเลยนะครับมีแต่ภาษาญี่ปุ่นล้วนนั่นแหละฮะไปเถอะฮะ อยากให้ทุกท่านเห็นนะครับ ฝั่งนู้นนี่เป็นกำเนิดโลกก่อนในแต่กี่ร้อยล้านปีแล้วก็มาเป็นยุคที่แบบพอมีโลกแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างส่วนช็อตนี้จะเป็นยุคมนุษย์ปัจจุบันและยุคพัฒนาในแต่ละปีนะฮะเจ๋งเจ๋ง โหทำดีมากเลยอะให้เด็กดูไงเข้าใจง่าย และนี่คือตัวนี้นะครับด้านบนหัวเราเป็นปลาฉลามที่ขี้เกียจที่สุดในโลก
ถามเลยฮะ
ฉลามวาฬ นะครับจะไม่ค่อยทำอะไรเองวานคนอื่นตลอด ไปซื้อให้หน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะฮะชื่อมัน
อ๋อเหรอ ตรงนี้นะครับมีปูตั้งแต่ปูตัวเล็กจะปูเสฉวน
น้ำเต้ามีป่ะพี่
น้ำเป้าน้ำเต้าปูปลาไอสัตว์สาหร่ายยังเอามาใส่กรอบให้กูดูเฮ้ยเหี้ยละเอียดสัตว์ มีกล้องส่องให้ดูสัตว์ขนาดเล็ก มองไม่เห็นอะไรเลย หรือกูทำไม่เป็น แม่งเล็กมากจนกูไม่รู้กูจะดูยังไง เขาให้ดูแบบสัตว์แต่ละภูมิประเทศ ก็มีตัวพวกนี้อยู่ภูมิประเทศแบบนี้ ก็จะมีตัวอีกประเภทหนึ่งอยู่ เมื่อกี้นะครับเราไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น global gallery ก็คือแบบ global ก็ทั่วโลกแปลว่าขึ้นไปชั้น2จะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้แปลว่าขึ้นไปชั้น2จะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้ไอ้เหี้ยมีหลายชั้นอีกโอ้โหชีวิตกูเหนื่อยแล้วเนี่ย เราไปชั้นบนก่อนไหมเราค่อยลง แล้วก็ออกมาเจอปลาวาฬ แต่นี่คือปลาวาฬที่ใหญ่ที่สุดในโลกปลาวาฬสีน้ำเงินอยู่ด้านหลังเราขนาดเท่าของจริงจริงๆ เอาละ ต่อไปเอโดะออนเซ็นโมโนตากาลิเป็นคล้ายๆเมืองจำลองญี่ปุ่นยุคเอโดะเอาไว้เหมือนเข้ายุคนู้นเลย อันนี้เรามาต่อรถเฉยๆนะครับยังไม่ถึง อ๋อไม่เปลี่ยนจากรถไฟไปคือรถไฟลอยฟ้าแทนตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Telecom Center นะครับแถวแถวย่านโอไดบะนี่ครับมาถึงแล้วครับห้ามมีรอยสักนะครับรอยสักเข้าไม่ได้เรียบร้อยนะครับจ่ายตอนออกก็ จะมีให้เลือกไซส์ก่อนอ๋อมีชุดให้เลือกด้วย What it is อ๋อ โอเค เราก็จะได้มาเป็นชุดแบบนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องชาย เข้ามาข้างในนะครับเราจะใช้ไอ้นี่ซื้อของคือไม่ต้องพกตังมาเขาจะตืดๆแล้วก็ไปเช็คบิลตอนออกทีเดียวเลยเราอยู่ข้างในก็จะเป็นบรรยากาศแบบเอโดะนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นห้องออนเซ็นที่เรายังไม่ได้ลงนะครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนอาหาร นี่นะครับ ที่นี่ค้างได้ด้วยปิด9 โมงเช้า หมายความว่าคุณจ่ายเข้ามาตอนนี้คุณออกได้ late สุดคือ9 โมงเช้า อร่อย โรงแรมนี้ โดนแดกตังไปเรียบร้อยครับผม
ครับผม
สบายใจแล้วทีนี้เราจะไปลงบ่อนะครับซึ่งข้างในถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายอะไรไม่ได้เพราะนั้นคุณก็จะไม่ได้เห็นข้างในสไตล์ออนเซ็นญี่ปุ่นเนี่ยคือแก้หมดนะครับเรียกได้ว่าโชโปะ ก็เลยทีเดียวเพราะนั้นก็ใครอยากรู้นะครับต้องมาเองเพราะว่าโชโปะมีอยู่จริงครับผม
เพราะที่นี่คือ
โตเกียวเรียวสัตว์ครับผม นะครับเราแช่เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ต้องบอกว่าโคตรสบายข้างในเรียกได้ว่า
มหกรรม
มหกรรมกระเจียวแห่งชาติครับผม
ครับผมงานแฟร์ครั้งที่2
เป็นงานแฟร์ของรวม
กระเจียวทุกขนาด
ครับกระเจียวของชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับรวมของตัวแทนทีมชาติไทย
ครับ2 คน
ของเราก็ลงเข้านิทรรศการมาด้วยเหมือนกัน
ครับผม
นะครับเรียกได้ว่าจิ้มตาเลยทีเดียวเพราะว่ามันไม่มีการปกปิดใดๆทั้งสิ้นข้างในนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาญี่ปุ่นครั้งแรกไม่ชินเนี่ย ก็จะไม่ชิน นะครับก็ต้องชินครับเพราะว่า
แชร์ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ที่สำคัญเข้าไปข้างในเนี่ยเขาก็จะมีห้องแบ่งชายหญิงมีบ่อออนเซ็น
ข้างใน
ข้างในกับข้างนอกข้างนอกฟินมากเพราะว่าออกไปอากาศหนาวๆใช่ไหมเป็นหินแล้วก็ลงไปแช่นะครับรวมกับ
ชายฉกรรจ์
ชายฉกรรจ์รวบทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับนะครับช้างเล็กช้างใหญ่อยู่ที่นั่นหมดนะครับแล้วก็ไปรวมตัวกันได้ฟาด
เป็นโขลง
ฟางงวงฟางงาอยู่กันเป็นโขลงครับผมพ่นน้ำกันนะครับสนุกสนานแน่นอน เขาเขียนว่าเป็น
ฟุตบาส
อาบน้ำเท้า
เป็นเสื้อกันหนาว
นี่ ก็กลายเป็น โชกุนโนบุนากะ อากาศหนาวๆนะครับแล้วเราก็ แช่ ตีนแช่น้ำร้อน แล้วฝนก็ตก
ครับ
นะครับแต่ชาวญี่ปุ่นตรงนี้น่ารักดีก็เลยทนได้ ไป เรียบร้อยครับวันนี้ สวัสดียามเย็นครับตื่นมาเย็นเลย นี้เรามากินราเมงกัน
มิโซะราเมง เป็นไงฮะ
อร่อยอร่อยดี
อยู่เมื่อกี้ครับพี่บาสก็หุนหันพลันแล่นวิ่งออกไป <coughs> แล้วพูดว่า
ลืมกล้องครับ
ครับผม
เป็นการทดสอบว่าปลอดภัยจริงไหม
อ๋อ
เขาพันกล้องเก็บไว้ให้อย่างดีเลยครับ ตอนนี้ 5:40 ฟิลเหมือน 3 ทุ่ม ไป หาอะไรอร่อยอร่อยกระแทกปาก
อะไรที่ญี่ปุ่นดังๆอีกอะพี่
ทงคัตสึ
ใช่ปะ โหมีแต่ทงคัตสึจริงด้วย
นี่ครับเราอยู่ในร้านแล้วเฮ้ยมีภาษาไทยด้วยสัตว์มีภาษาไทยว่าทำไมมันมีแต่เกี๊ยวซ่าเครื่องดื่มไม่เห็นมีหมูทอดเลย คนละร้านเหรอไม่เห็นมีหมูทอดเลยแมท เปลี่ยนร้านแล้วนะครับ ไป ยังไม่หยุดพัดอีก
โอ้ยเย็น
เดี๋ยววันนี้ก็เราจะไปที่อากิบาฮาระ อากิบาฮาระคืออะไร เป็นยูโทเปียของเด็กเนิร์ดครับ เฮ้ย ซึ่งเราเป็นเด็กเนิร์ดเราเป็นโอตาคุ เพราะว่าที่นั่นจะมีแต่การ์ตูนมีแต่เกมครับ เขาเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์มากๆ แต่ก่อนไปก็ต้องกินข้าวก่อนเหมือนเดิม วันนี้เรามาอยู่ที่เป็นร้านข้าวหน้าปลาแซลมอนนะครับ มันกรึบๆอร่อย อร่อยมาก นี่เรามาที่เมโทรไลน์นะครับ เป็นรถไฟใต้ดิน เราพาทุกคนมาถึงแล้วนะครับ อากิบาฮาระนั่นเอง นี่มันดินแดนแห่งโอตาคุ นี่มาแล้วนี่ หุ่นยนต์แปลงร่าง มาจินก้า Toy Story เป็น Toy Story แปลงร่างมารวมร่างกัน แม้แต่โทนี่สตาร์ก็มา ถึงแล้วนะครับ ที่นี่อากิบาฮาระของจริง เซกาเข้าไปดู ของพวกนี้ไม่ทำขายดีนะครับ ต้องเล่นเกมถึงจะได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับ ชั้นนี้เอาใจผู้หญิง ใจกลางความโอตาคุ บอกเลยมาที่นี่มีร้านหมดร้าน นี่เป็นการ์ด Final Fantasy เกมที่ผมชอบมากที่สุด ก็มีการ์ดยูกินี่น่าจะฮิตสุดในญี่ปุ่นแล้ว ไปดูตรง ร้านถัดไป มีการ์ดเต็มไปหมด เราต้องซื้อในเมื่อเรามาดินแดนของโอตาคุ นั่นคือ deck การ์ดเกม Magic the Gathering
เป็นเด็กเลย
เฮ้ยโอ้โห ซื้อมาเลยตอนแรกจะซื้อเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวเอามาลองก่อน เคยเล่นตอนเด็กๆ ประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับ ที่นี่ก็จะเห็นได้ว่าเป็นแหล่งรวมนะครับ
โอตาคุทั่วโลก
ใช่ ของเล่นเอยเกมการ์ดนะครับ หรือแบบพวกโอตาคุที่เป็นสไตล์แบบชอบตัวการ์ตูนผู้หญิงน่ารักน่ารัก ถ้าจะมาซื้อพวกโมเดลเนี่ยก็มาเร็วๆหน่อย เพราะว่าร้านมันก็ไม่ได้ปิดดึกมาก 9,000 กว่าบาท
PS4
ใช่ โอ้เป็น Play 4อันใหม่ด้วยทำใหม่แล้ว เราก็อย่าไปเล่นเลย แต่ที่เราจะพาทุกคนมาเห็นนะครับ นั่นคือคาเฟ่สายเนิร์ดสายโอตาคุเนิร์ดอย่างพวกเราเลยครับ เราต้องมาที่นี่ครับกันดั้มคาเฟ่ครับ ข้างๆคือ AKB 48 คาเฟ่ครับ
งั้นผมเข้า AKB แล้วกันพี่เจอกัน
เราจะไม่ได้เข้าสองอันนี้ครับ เราแค่แวะมาถ่ายข้างหน้า ที่เราจะไปนะครับ มีชื่อว่า Square Enix Cafe คือค่ายเกมที่ทำเกม Final Fantasy Dragon Quest ซึ่งนี่เป็นคาเฟ่ของเขาโดยเฉพาะ มันจะมีรอบของเขานะครับ ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งเขาจะมีรอบให้เรานั่งแค่ชั่วโมงครึ่ง โอ้ thank you ผมกำลังจะถ่ายรูปการ์ดว่าผมได้เป็น Grace Square Enix จริงๆมันมี2ที่นะจะมีอีกที่หนึ่งคิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกที่หนึ่งดีกว่ามันน่าจะคลาสสิกกว่า อันนี้คือสาขาอากิบาฮาระ อันนี้คือจิน ซาซา กุ้งก็คือ
กุ้งทอดนั่นแหละ
กุ้งแห้ง แต่อร่อย ได้อันนี้มา มันคืออะไรวะกูยังไม่เคยเล่นเลย
เกมอะไร
ประมาณเกมจีบสาวอะไรสักอย่างนั่นแหละ อ่ะให้มากูก็เอาจบไปแล้วครับวันนี้ครับวันแห่งเนิร์ดครับผม นะครับหลังจากคืนนี้นะครับเราจะไปนอนกันที่ Airbnb เป็นบริการรูปแบบหนึ่งให้คนทั่วไปเนี่ยแหละที่เขามีบ้านมีห้องว่างปล่อยให้คนนักท่องเที่ยวอ่ะมาเช่าอยู่เหมือนโรงแรมแต่ Airbnb เป็นตัวกลางนึกออกปะเพราะนั้นข้อดีมันก็คือ1มันจะได้ราคาถูก2เนี่ยมันจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนที่อยู่ที่นั่นจริงๆทำเลที่ดีด้วย ข้อเสียคือเราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันได้มาตรฐานไหมในแต่ละบ้านแต่แน่นอนมันก็จะมีการ verify ตัวตนอะไรพวกนี้เนาะ หลักการเลือก Airbnb ง่ายๆครับคือไปดูคอมเมนต์เอาถ้ารีวิวเยอะแล้วรีวิวบอกว่าดีก็โอเคก็น่าเชื่อถือระดับหนึ่งหมายว่ามีคนไปนอนมาหลายคนแล้วมันใช้ได้อยู่เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าบ้านที่เราเช่าอยู่เป็นยังไงแต่ว่ามันอยู่ไม่ไกลจากตรงเนี้ย มันอยู่ตรงสถานีไฟฟ้าชินโอคุโบะอยู่ติดกับชินจูกุเลยเดินได้แล้วเราก็ไปแล้วสิ
ไป ใส่ถุงมือทำไม
อากาศแบบนี้จะทำให้ใจหวั่นไหว ลาก่อน มาแล้วครับเพราะคนไม่จำเป็น <laughs> ก็ไม่นั่นเกสโน ถึงแล้วนะครับนี่เป็นบ้านเขาน่าจะปรากฏตัว just come in please เจอห้องแล้วนี่นะครับมันจะเป็นห้องรวมก็จะมีเพื่อนบ้านคนอื่นอยู่ด้วยนี่เป็นห้องนั่งเล่น ห้องน้ำรวมเป็นบ้านเลยนะครับเหมือนเราอยู่บ้านไปเชิญชั้นบน <laughs> ไม่มีเป็นรหัส นี่นะครับ Airbnb นะครับเท่าที่เห็นนะครับห้องโอเคเลยน่ารักก็เราจะได้ฟีลแบบเหมือนเราเป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้ตอนนี้เราจะไป อาซากุสะน่ากินนะครับรูปอาหารเขารูปอาหาร น่ากินน่ากิน ปีกอย่างนี้ <laughs> เมื่อคุณมาถึงสถานีอาซากุสะนะครับออกประตู8เพื่อไปวัดเซนโซจิ ออกเสียงอีกครั้งนะครับเซนโซจิเซนโซ เรากำลังเข้าสู่ย่านของอาซากุสะ วัดนี้นะครับวัดอาซากุสะหรือที่รู้จักในวัดเซนโซ ภาษาอังกฤษจะเขียนเซนโซจิ เป็นวัดที่มีความสำคัญอันดับต้นๆในโตเกียวเป็นวัดที่มีมานานนะฮะวัดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแล้วก็ที่นี่เขาจะมีแบบเป็นกล่องบริจาคให้ทำบุญเวลาทำบุญเนี่ยต้องทำบุญเป็นเลข5เหรียญ5เยน50เยนหรือ500เยนความหมายมันก็คือว่าคุณจะได้กลับมาที่นี่อีก อันดับแรกนะครับ หยอดเหรียญลงไปนะครับ ไหว้2ครั้ง แล้วก็มาลูบหัวเหมือนเดิม ส่วนอันนี้นะครับ วิธีการคือมันจะมีเขียนไว้อ่านจากขวาไปซ้ายเทใส่มือก่อนแล้วก็เทใส่มือขวาแล้วก็เทใส่มือซ้ายแล้วก็แดกไปนิดนึงแล้วก็เทคืนอ่ะเราทำตามผู้เชี่ยวชาญเลย เท่านี้แหละครับได้บุญได้กุศลแล้วนี่ครับเขาก็จะมาลมควันกันอ่ะเห็นเขาทำเราก็ทำ ครับ ลุงบางคน
ลุงคนนั้นเอาหมวกโกยเลย
กวาดหมดไม่ให้ใครเลยควันของโก
โอเค thank you นี่คือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของการมาญี่ปุ่นครั้งนี้
ทำไมฮะ
ขนมปังอย่างอุ่นข้างในแม่งเป็นไอติม <laughs> ไอสัตว์ <laughs> อย่างเย็นเลย
เดี๋ยวจะไปที่โตเกียวสกายทรีนะครับออกจากวัดและก็ต้องบอกเลยว่าอากาศหนาวมาก โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวสกายทรีแล้วนี่เห็นไหม หลายคนจะสงสัยว่ามันไว้ทำอะไรมันคือหอคอยที่ไว้ใช้ส่งแบบคลื่นวิทยุซึ่งเมื่อก่อนเป็นโตเกียวทาวเวอร์แต่โตเกียวทาวเวอร์เนี่ยไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนประมาณว่ามันมีตึกเยอะแล้วมันส่งสัญญาณได้ไม่ค่อยดีแล้วก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมา ทะเล ข้าวหน้าปลาไหลในตำนานเขาบอกมาว่าร้านนี้อร่อยจะอร่อยจริงหรือไม่ ใส่กลาง อร่อยอร่อยข้าวหน้าปลาไหลครับ confirm ว่าอร่อยแต่แพงอยู่ชั้น6สกายทรี ไปจากที่นี่กันเถอะ มาครับเดี๋ยวมีอีกที่ให้แวะไปครับ
ตู้เกมแล้วคือไงมีบอลให้เคลี้ยงด้วย
ไปเลย ปิกาจูฉันเลือกนาย ไปเลยปิกาจู ฉันเลือกได้
ทำเสียงปิกาจูด้วย
โอ้ยหาเรื่องเสียตังค์
คือเขาสามารถเอาปิกาจูเป็นตัวอะไรก็ได้
ใช่แล้วก็ผัก
เพียงแค่คุมชุดเท่านั้น พอมันเป็นแก๊งล็อกเก็ตก็หน้ามันก็ชั่วดีเหมือนกันนะ ข้างในนี้มี มาม่าปิกาจู
มาม่าปิกาจู
คุกกี้ปิกาจู
แล้วไฟช็อตกันเลยทีเดียว
มาริโอปิกาจู
เรา
แมนแมน
แมนๆอย่างเราต้องมามูมินคาเฟ่
ขณะนี้น้องมูมินเต็มนะฮะ
คิวเต็มเรียกเด็กมานั่ง drink ด้วยหน่อย
รับแขกอยู่
ก็ทางซ้ายครับผู้ชายสองคนมานั่งคาเฟ่มูมินไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นอะไร ใช่แน่ๆ สวัสดีครับ ที่นี่ มูมินคาเฟ่ครับและแน่นอนครับทุกท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาที่นี่เพราะว่าผมน่ารักผมชอบอะไรน่ารักน่ารักครับดีมากเลยคุณผู้ชมนี่ผมก็เรียกเด็กมานั่ง drink ด้วยคนหนึ่งน้องมูมิน
เมื่อกี้เขากลับมาถามว่าในปราสาทนะเจ้าตัวไหน ก็เลยเลือกมูมินใส่หมวกไป
ในปราสาทต้องมีตัวละครด้วย
ฮะ
ไปกันใหญ่เลย Thank you มาแล้วครับ
อย่างนี้นี่เอง
เอาละฮะมูมินทาวเวอร์ ไอ้นี่ครับ มีไอติมซ่อนอยู่ถ้าคุณเปิดไปอีกชั้น อร่อยอยู่อร่อยอยู่น้ำแก้วหนึ่งนะครับ700 เยน200 กว่าบาทพอๆข้าวครับส่วนไอ tower นี่ประมาณ 1,800 เยนประมาณ500 กว่าบาทถามว่าแพงไหมบอกเลยว่าแพงครับถ้าแลกกับการได้มาถ่ายรูปเอา feel ก็คุ้มครับมันเป็นเรื่องของจิตใจมีการยกตัวละครต่างๆมาให้เราเรื่อยๆนะครับ
เรียบร้อยฮะ
อร่อยทีเดียวเชียวคุณผู้ชม และแล้ว มันก็ใช่มันไม่จ้า ในวันนี้นะครับเราจะมากินที่ร้านเลอมอนเด้เขาแนะนำมาอันนี้เรามีรุ่นน้องชาวไทยนะครับที่พัดถิ่นแล้วเราก็มาร่วมชะตากรรมกันชั่วคราว
ครับผม เขาให้เราสั่งก่อน
เข้าไปนั่งแบบรีบๆแดกรีบๆไป
รีบๆแดกแล้ว
รีบๆแดกรีบๆไปแต่ว่าอร่อยเป็นสไตล์แบบราคาถูกและอร่อย อิ่มอร่อย
อร่อยจริง
จะกินอะไรต่อฮะ
ของหวานไหม
ได้ครับ
นี่ของหวานกัน
จริงทุกคนควรจะกินเบียร์นะเพราะว่ามันกินแล้วรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่น
เหรอฮะ
ได้
ได้หมด
ชื่น
ตามสบาย
อันนี้เบียร์มะเขือเทศ ลองเอามาลองดูค่ะ
เขาก็คือเอาเบียร์นี่แหละปกติแล้วก็ปั่นมะเขือเทศลงไปแค่นั้นเลยจบ
ก็จะได้เป็นเบียร์มะเขือเทศ
มันเป็นขั้นตอนง่ายๆ เป็นไงครับเหมือนซอสมะเขือเทศไหมฮะ
มันก็เบียร์นะ
มันมะเขือเทศป่ะ
มันเหมือนเอาน้ำมะเขือเทศมาแบบปั่นอะผสมกับเบียร์เข้าไปอะอารมณ์แบบมะเขือเทศกล่องอะราดลงไปในแก้ว
จบครับผม จบด้วยคำคำนี้แหละ เบียร์มะเขือเทศ
ว่าเยี่ยม เอาตรงๆเลยควรสั่งไหม ถ้าใครชอบกินมะเขือเทศไง
ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ก็อร่อย
เออคนอื่นอาจจะชอบ
ถ้าแบบว่าเป็นคนรักสุขภาพอ่ะ กินมะเขือเทศ
ไอ้เหี้ย รักสุขภาพมันจะมาแดกเบียร์อีกเหรอ
อันนี้ไม่ชอบ
เป็นคนรักสุขภาพนะครับให้กินเบียร์มะเขือเทศ
ครับ
มีประโยชน์กินแล้วผิวดี
ใช่
มันทำอะไรสวน
โอ้
มันไม่ใช่เบียร์ไม่มีความรู้สึกเบียร์เลยมันเทน้ำมะเขือเทศกูไหมเนี่ยเอาเป็นว่าแนะนำครับอย่าแดก
อย่าแดก